สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วครับ ในช่องที่มีชื่อว่า Junior Bionear นะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวเล่นเกมมันๆเกมนี้นะครับ among&us นะครับผม โอเค มาถึงกันแล้วนะครับ เราจะเจอหน้านี้ก่อนอันดับแรกเลยนะฮะ โอเค เราไปหาโหลดเกมนี้ได้นะครับ จากใน Play Store หรือใน App Store นะครับ เป็นเกมที่เขาบอกว่าฮิตมาก เราจะมาลองเล่นดู จะมี Free Play How to Play Local นะครับ หรือออนไลน์เนาะ สำหรับผมเนี่ยจะลองเล่นแบบเอ่อเวอร์ชั่นธรรมดาก่อนนะฮะ ตั้งชื่อ name เนาะ ตั้งว่าเอ่อ Dead D A D Dead Devil นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ไปครับผม อ่า โอเค Dead Devil เดินไป อ่า อะไรเอ่ย โอเค อยู่ในยานอวกาศ ทำอะไรวะ อันนี้ทำอะไรวะ อ้าวโอเค คอมพิวเตอร์ เปลี่ยนสีได้ อ๋อ ผมเป็นคนชอบสีออกดำๆนะครับ โอ้ มีฟังก์ชัน โอ้ มีไอ้นี่ด้วย เออ ทหารดีไหม โอ้ ใช่เลย เหมือนพลเอกประยุทธ์ เอ้ย ไม่ใช่สิครับ พูดผิด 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 นี่ อ่า ใช่เลย เหมือนลุงแถวบ้านผมเลย นั่น นะครับ ผมคิดออกแล้ว อ่า โอ้ ใช่เลยทรงนี้ โอเคครับ โอเค อ่า เริ่มใหม่นะครับผม โอเค เราจะมาลุยกันเลย ออนไลน์นะครับ ออนไลน์ อืม confirm รอเรือก่อนนะครับ เดินวนอยู่นะครับ ไม่รู้ถึงไหนครับเนี่ย รอก่อน อ่า โอเคครับ อีกนิดนึงครับ อ่า ก็ กว่าจะถึงก็นานอยู่นะครับเนี่ย ไงครับ เราจะเดินไป อ๋อ ออนไลน์นะฮะ มาแล้วนะครับ เริ่มเยอะขึ้นแล้วนะครับ เอาละครับ เอาแล้ว เอาเลย เอาแล้ว เอาละครับ เอาแล้ว เล่นไงวะ อืม เราดูแผนที่นะครับ ตรงนี้นะฮะ เราจะไปตามพิกัดกัน กลับมาทำไมวะเนี่ย เอ้ย อย่างนี้ครับ คนเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกครับ <laughs> กูไม่รู้เขาเล่นยังไงวะ เล่นมัวๆไปก่อนแล้วกัน อ่า เอาละครับ ผมก็ไม่รู้แล้วครับ เล่นมัวเล่นตัวแล้วครับตอนนี้ อ่า ลองดู อะไรกันนี้ ฮัลโหล อ่า ฮัลโหล โอ้ มีแชทด้วยครับ มา ด่านต่อไปครับ มันยังไงกัน วันดู three โอเค มันเล่นยังไงวะเนี่ย อ่า ไป ไอ้เกลือ มาหาอะไรกินนะฮะ อะไรกันเนี่ย อ้าว กลับมาอีกแล้วครับ จัดไปจัดไปครับยังไงยังไง อ่าวิ่งวิ่งวิ่งเอวิ่งเอ้า เดินไปไหนเนี่ย อืม อะไรกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกูไม่รู้ เกมเหี้ยอะไรเนี่ยเออ เอ้ย ไอ้ปรื๊ด Apple ซี เจ Commander โอ้งง กู มาเข้ามา กูก็ไม่รู้เรื่อง พูดหรอวะ ทางไหนต่อ เอากดปุ่มมันเลยให้มันระเบิดไปถึงเวียงจันทร์ เอ้ยแม่งเอ้ย ปุ้ม อะไรอ่ะ กูเล่นกูงงมันเนี่ย กูเล่นกูงงนะเนี่ยมันให้เดินวนไปวนมาโอ้ยเกมอะไร ฉันก็ไม่เข้าใจ เออ เล่นงงเอง อะไรเอ้าล่วง อะไร มันเป็นผีกันแล้วเหรอ อืม อะไรเหรอ อะไร เนี่ย อะไรอ่ะ มันให้ทำอะไร เป็นผีก็มันง่ายนะ คืออะไรอ่ะ โอ้มีคนสวนดอกไม้โอ้ไอ้เกลือ ไปไปไปเอายะซ้ายขวาโอ้ตายแล้ว ปึ๊ด มันให้ทำอะไรวะ ผีเรากันเลย อะไรเนี่ย ส่งจดหมายอ่ะโอ้ย อะไร ไอ้ปรึ๊ด เกิดอะไรขึ้น กูไม่เข้าใจ มันเล่นอะไรของมันนี่ อะไรอ่ะ โอ้ย กูเล่นกูงง โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ ก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่ได้มาเล่นนะครับ และได้รีวิวให้ทุกคนได้ดูเนาะสำหรับเกมนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับที่รับชมและติดตามช่องนะครับ ถ้าหากพูดผิดพลาดประการใดหรือพูดคำหยาบไม่ดีไปต้องขออภัยนะครับ สวัสดีครับ